สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับผมปิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้วเนาะคุณผู้ชายที่หลงเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมนะคะว่า ผู้หญิงเนี่ยร้อยละเก้าสิบ ไม่ได้ต้องการช็อกโกแลตที่อร่อยที่สุด ไม่ได้ต้องการดอกไม้พันดอก หรือลูกโป่งพันใบนะคะ หรือว่าร้านอาหารที่โรแมนติกอะไรอย่างงี้นะคะ ผู้หญิงต้องการอะไร ผู้หญิงต้องการเครื่องสำอางค่ะ เห็นไหมคะที่เขาแชร์กันใน Facebook นั่นแหละค่ะคือความจริง เธอคะช่วยยืนยันหน่อยได้ไหมคะว่าจริง
เออครับ
<laughs> พูดดังๆสิคะเธอ
ครับ
<laughs> ก็คือแต่ว่ามันก็ depends แหละ มันก็แล้วแต่ด้วยว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจริตเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าเป็นจริตประเภทปิ่มนะคะ ก็คือไม่ต้องสรรหาดอกไม้ค่ะ ขอแค่เครื่องสำอาง แค่นั้นจบนะ โอเคค่ะ ถ้าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าลุคนี้นะคะจะแต่งกันไง แล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ วันวาเลนไทน์ ถามว่าผู้ชายชอบให้ผู้หญิงแต่งหน้ายังไง มีใครตอบได้บ้าง จะบอกว่าชอบแบบเหมือนไม่แต่งอ่ะกับผู้ชายจะมีสองประเภท มีสองประเภท ก็คือผู้ชายที่ชอบผู้หญิงแบบ make up no make up อะแบบ ไม่แต่งหน้าดีกว่า ฉันชอบเธอแบบว่าธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เออแบบตื่นมาก็มาเลยอะไรเงี้ยตื่นมาก็มาเลยเอาแบบนี้ไหมคิ้วมีอยู่แค่นี้ เอาไหมเอาไหม กับอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเธอแต่งแล้วเธอสวยเธอก็แต่งไปเถอะ ฉันก็สนับสนุนเขาก็โอเคอ่ะอย่างแรกนะคะ ที่ผมจะใช้นั่นก็คือ primer ของ ทรี นั่นเอง ตัวนี้งานผิวต้องยกให้เขาจริงๆอ่ะ ทรี อ่ะ อืม บีบลงมาไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ คือปิ่มรู้สึกว่าถ้าลง primer เลยอ่ะเราก็ลงรองพื้นเลยอย่างเงี้ย มันเหมือน primer มันยังไม่ทันจะทำหน้าที่มันเลยอ่ะ เราก็แบบไปเกลี่ยให้มันปนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะรองพื้นก็คือตัวเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ ทรี เหมือนกันนั่นเอง วันนี้นะคะ ปิ่มจะไม่ได้ใช้ Beauty เอ่อ Beauty Blender ในการเกลี่ยรองพื้นนะคะ แต่ว่าจะใช้แปรง เพราะว่ารองพื้นของ ทรี เนี่ย มันค่อนข้างบางอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าเรายิ่งใช้ Beauty Blender เนี่ย ก็ <laughs> อาจจะดูเป็นงาน skin เกินไปด้วย รองพื้น ทรี เป็นอะไรที่แบบ finishing แบบสวยมากอะ แต่ว่าน่าจะไม่เหมาะกับคนหน้ามันนะคะ ถ้าเป็นรองพื้นของ ทรี นะ เพราะว่า คนหน้ามันจะมันคือมันไม่ได้คุมมันขนาดนั้นนะคะ อืม อาจจะแบบว่าเยิ้มระหว่างวัน แต่ของบิ่มเป็นคนหน้าผสมไง คอนซีลเลอร์ที่บิ่มใช้วันนี้นะคะ นั่นก็คือ Fit Me Maybelline Fit Me นั่นเองนะคะ โอ้ยตอนนี้ใช้ตัวนี้แบบมาราธอนมาก พอถูกและดีบอกเลย ลงไปที่หัวตาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนที่เราอยากจะไฮไลท์เพิ่มนะคะ นิ้วมือโลด แล้วจุดอื่นที่ไม่ใช่ใต้ตาอย่างเงี้ยปิ่มก็จะใช้แปรงเนี่ยค่ะเกลี่ย เมื่อเราลงรองพื้นลงไปเสร็จหมดแล้วนะคะเราก็ลงแป้งฝุ่นกันเลย มีคนถามปิ่มว่าทำยังไงให้หน้าดูแบบ ดูเป็นงานผิวจริงๆอะไรเงี้ยดูแบบไม่ ดูแบบไม่ cakey อะไรเงี้ยปิ่มบอกเลยว่าปิ่มไม่ใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะก็คือปิ่มคิดว่า เวลาที่ปิ่มใช้แป้งผสมรองพื้นอย่างเงี้ยแล้วมันหนักหน้าอืมปิ่มก็เลยแนะนำสาวๆนะคะว่าถ้าไม่อยากให้ดูแบบ แต่งหน้ามากแบบชั้นโบกหน้าอะไรเงี้ย ให้แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบรองพื้นก่อนรองพื้นแบบน้ำนะคะแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะแป้งฝุ่นไม่ผสมรองพื้นนะเราค่อยใช้คอนซีลเลอร์เนี่ย correct มันแทนนะคะ คือค่อยใช้คอนซีลเลอร์แบบแต้มแบบเป็นจุดๆแทนอะไรเงี้ยเมื่อผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะเราก็มาต่อกันที่คิ้วเลย ตัวเดิม L'Oreal Brow Design Pro นะคะคือทำยังไงก็ได้ให้หน้าเราธรรมชาติและดูดีมากที่สุดอะ นั่นแหละ เราจะบอกคุณผู้ชายทุกคนไว้นะคะว่าอย่าขอให้ผู้หญิงหน้าสดไม่ต้องแต่งหน้าหรอกค่ะฉันชอบอย่างเงี้ย เอาไหมคิ้วไม่เท่ากันเลย แล้วก็ตามด้วยแบบฝุ่นกันเลย Sensational Shade Curve นะคะ โอเคค่ะคิ้วเสร็จแล้วเราก็มาต่อที่ตากันเลยนะคะเดี๋ยวปิ่มจะขอซูมเข้ามานิดนึงเนาะ จะได้แบบว่าเห็นกันชัดๆนะคะโอเค Urban Decay ไม่ค่อยซื้อ Eye Primer เลยอะเพราะว่ามันหมดช้ามาก แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็โอเคอยู่แล้วอะไรเงี้ยเริ่มกันเลยนะวันนี้จะใช้ ใครไม่มีก็ใช้ช็อกโกแลตบาร์ก็ได้นะเดี๋ยวก็ใช้ผสมผสมกันไปสีครีมนะคะที่ขาวที่สุดมันจะออกเหลืองนะสีบัฟ ทั่วเปลือกตาเลย ตามด้วย สี Nectar มันจะเป็นแบบสีส้มอย่างเงี้ยค่ะ คือจะบอกว่า Lorac เนี่ย pigment เขาดีมากนะคะเวลาจะแตะจะอะไรเงี้ยต้องระวังนะ ลงสี เบจนะคะ ทีนี้ มันจะเป็นสีแบบเนื้อ เอ่อที่มี shimmer ละเอียดอยู่นะคะ บริเวณหัวตามาถึงกึ่งกลางนะ มันก็จะได้ความสว่างบริเวณหัวตาขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนขอใช้สีเนคทานะคะเมื่อกี้สีส้มอะค่ะ ลงทับไปหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้โดน shimmer ไปแล้วมันแบบหาย อ่ะแล้วก็ใช้สี light brown นะคะสีน้ำตาลอ่อนไม่ใช่ contour คัดเบ้า ให้มันดูแบบว่าไม่ส้มมากจนเกินไปนะคะ ขออนุญาตใช้สีจาก Tarte Tartelette นะคะ Wanderer นะคะสีน้ำตาลอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นน้ำตาลอ่อนที่แบบว่า สวยกว่าในอันนั้นอีกหน่อยนึง เดี๋ยวปิ่มขอไปทำอีกข้างนึงให้เท่ากันก่อนนะ อี ทู ดี นะคะ Styling Eyeliner นะคะ คือจะไม่กรีดเป็นเส้นนะวันนี้ก็คือจะแบบว่าฟุ้งฟุ้ง ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวอะไรเงี้ย แค่นี้เองค่ะคือตาแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเบามากอะไรเงี้ยให้ดูแบบว่าสดใสสดใสอะไรเงี้ยเฉยๆนะคะแล้วก็ดัดขนตากัน ที่ดัดขนตาของชู ขอลงสีน้ำตาลใต้ตานิดนึงนะคะ จะใช้ Tartelette สี Dreamer เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ให้แบบว่าดูมีขนตาล่างนิดนึงวันนี้จะใช้ของใหม่นะคะนั่นก็คือเอ่อมาสคาร่าของ เอ็ม ที ไอ นะคะตัวนี้คือมีพี่ชายสุดหล่อให้มานะคะกราบขอบพระคุณพี่เอ็กซ์มากๆนะคะก็วันนั้นพี่เอ็กซ์มาเจอปิ่มนะคะก็เลยให้อายไลเนอร์เป็นเจลอายไลเนอร์นะคะกับมาสคาร่าตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะทำรีวิวเจลอายไลเนอร์อันนั้นด้วยนะคือรู้สึกว่าชอบมาสคาร่าตัวนี้มากเพราะไม่เลอะเลยจ้า เฮ้ยคือดีงามแต่ว่าเวลาปัดเสร็จอะจะต้องทิ้งตัวให้เขาเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะเพราะมันจะหนึบหนึบนิดนึงแต่ว่าพอเขาแห้งอะไรเงี้ยก็คือจะไม่เลอะจะไม่ลงมาแบบเลอะใต้ตาหรืออะไรเลยนะคะคือแบบดีมากอะดีจริงแล้วเราก็ปัดเลยค่ะ เนี่ยหูดูดิ คือปิ่มไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมนะแต่คือแบบว่างานดีอะคือมันเป็นมาสคาร่าที่แบบว่า ไม่ได้แบบว่า high-end อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้ขนตาปิ่มแบบ ยาวแล้วก็เด้งได้ขนาดนี้นี่ก็แบบสุดยอดแล้วอะจะใช้โรแลกเนี่ยแหละสีเบจนะคะสีเดิม ลงไปที่หัวตาของเราให้ดูสว่างเนาะ เสร็จแล้วตา bronzer เลยมา contour หน้ากันนะคะ ก็วันนี้ปิ่มก็จะใช้อันเดิม <laughs> Too Faced เอ่อ Chocolate Bronzer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี Milk Chocolate Soleil นั่นเอง Light Medium Matte Bronzer นะคะ เดี๋ยวจะมี bronzer อีกตัวหนึ่งด้วยที่เอามาใช้คู่กันนะคะ พูดถึงความรักกันเนาะ แต่งหน้าวาเลนไทน์ก็พูดถึงความรักกันดีกว่า ล่าสุดอะ เห็นในนี่กันไหมข่าวคู่รักที่แบบโด่งดังอะไรเงี้ยปิ่มบอกเลยนะว่าปิ่มมาชื่นชอบคู่นี้มาก แต่ พอถึงวันนี้มันทำให้เราได้รู้ความจริงว่า คู่ที่เราคิดว่าเขาเหมาะสมกันไม่เอ่ยถึงดีกว่านะไม่เอ่ยชื่อน่าจะรู้ๆกันอยู่ปิ่มรู้สึกว่าคู่ที่เขาแบบว่าเฮ้ยดูเหมาะสมกันอะไรเงี้ยดูแบบเฮ้ย เขาจะต้องคบกันไปยันแก่เฒ่าอะไรเงี้ย มันก็แบบไม่ได้ลงเอยกันอย่างที่เราคิดเอาไว้อะไรเงี้ยด้วยเหตุผลอะไรก็คงเป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ย ปิ่มก็ไม่ได้แบบว่าตามเกาะกระแสว่าเฮ้ยเพราะอะไรอะไรแต่ก็ถามว่าผิดหวังไหมก็ก็ผิดหวังละค่ะเพราะเราก็แบบชื่นชอบเขาอะไรเงี้ยนะ แต่ว่า มันก็เวลามันก็ทำให้เราได้เห็นความจริงอะไรเงี้ยอืมว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วบางบางคู่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่เหมาะสมกันเลยเอาอย่างสมมุติขอเอ่ยชื่อเลยอย่างแบบพี่โอปอกับหมอโอ๊กอย่างเงี้ยเอ้ยเอาจริงยอมรับเคยคิดว่าเฮ้ยหมอโอ๊กเป็นเกย์แต่พอมาคบกับพี่โอปออย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบ เอ้ยไม่เป็นเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวแล้วปิ่มชอบพี่โอปอมากนะคะปิ่มบอกเลยพี่โอปอเนี่ยเป็นคนที่หน้าไม่ได้แบบว่าใหม่ดาวิกาหรืออ้ำพัชราภาแต่พี่โอปอเป็นคนที่ทำให้ตัวเองดูแพงแบบใหม่ดาวิกาและอ้ำพัชราภานึกออกปะคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขาวางตัวดีเขาวางตัวเหมาะสมแล้วพอวันที่เขาแต่งงานอย่างเงี้ยปิ่มแบบเฮ้ยอุ้ยพูดแล้วขนลุกคือแบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความรักแบบความรักที่ความรักที่แท้จริงอะนึกออกไหมแล้วดูอย่างตอนที่แบบพี่โอปอเขาแบบท้องดิตอนสุดท้ายเขาต้องแบบว่านั่งแบบต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลแบบเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยแล้วคือพี่แบบพี่โอ๊คแบบหมอโอ๊คอย่างเงี้ย หมอโอ๊คไปดูแลแล้วสิ่งที่เราเห็นคือความจริงอะค่ะซึ่งปิ่มรู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยคือความรักที่แท้จริงอันเนี้ยคือความรักที่บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยปิ่มเลยแบบเนี่ยกับการตอนนั้นสังคมแบบว่าตอนที่มีข่าวพี่โอปอกับหมอโอ๊กนะโอ้โหปิ่มเห็นแบบ ไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบดูเป็นคู่ที่ไม่เหมาะสมกันเลยคือปิ่มรู้สึกว่าเราควรให้เกียรติเขาอะค่ะให้ให้เขาได้แบบว่าตัดสินใจอะนึกออกไหมคือเราเราเห็นแค่ เราเห็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตเขาอะค่ะคือเราไม่ได้เห็นทั้งชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ judge เขาได้ว่าเขาเป็นคนดีหรือเขาเป็นคนไม่ดีเขาเหมาะสมกันหรือเปล่าหรือเขาไม่เหมาะสมกันเราไม่มีสิทธิ์ไป judge นะคะอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะเสพสื่ออย่างมีสติอืมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เวลามันก็ทำให้ความจริงปรากฏออกมาค่ะว่าใครเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงอืมเนาะโอเคในเมื่อเรา bronzer เสร็จแล้วนะคะเราก็มาปัดแก้มกันดีกว่านะจ๊ะก็ ปิ่มจะใช้ Hourglass อย่างแรกเลยปิ่มจะขอ bronzer ก่อน ใช้สี Luminous Bronze Light นะคะคือสีนี้นี่เองให้หน้ามันแบบดูแบบ glow อะไรเงี้ย ไม่เยอะนะเพราะว่าสีมันแบบเข้มมาก สี pigment มันดีมากอะค่ะชมเลย Hourglass แบบงานดีจริง Ambient นะคะ Diffuse Light นะคะสีนี้นะคะ ปัดลงไปทั่วหน้าเลยนะคะปิ่มจะเน้นช่วงแบบตรงเนี้ยโหนกแก้ม นะ ตรงแก้มนิดหน่อยอะไรอย่างนี้เราก็ใช้ ตรงสันจมูกนะคะปิ่มรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์ที่สวยที่สุดที่เคยใช้ละ มันไม่ใช่ไฮไลท์แบบวิงวาวอะแต่ว่ามันเป็นแป้งแป้งไฮไลท์ที่แบบ เหมือนเป็น finishing แบบมันมันดูจริงมันดูสวยมันทำให้ทุกอย่างดูแบบกลมกลืนกันแบบสวยมากอะโอเคกลับมาปัดแก้มนะคะ สีอันนี้เปลี่ยนมาใช้เป็น palette อันนี้ละสี Incandescent Electra นะคะสีตรงกลางนี่เราก็จะแบบว่ามีสีชมพู เพิ่มความสดใสให้ใบหน้าของเรา ในกล้องอาจจะเห็นแบบไม่ชัดมากนะคะ โอเคค่ะแล้วพอเราเสร็จแล้วเดี๋ยวขอเพิ่มความวิ้งวาวอีกหน่อยได้ไหมคืออยากใช้สีชมพูที่มันแบบ glitter วิงวิงอันนี้มันเป็นของ ของญี่ปุ่นนะคะปิ่มจะใช้สีด้านนอก นะเป็นสีชมพูอ่อนๆเลยมาเพิ่มแบบใช้นิ้วเนี่ยแหละแตะไปให้มันมีแบบ glitter วิงวิงติดตาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะลิปสติกนะคะที่ปิ่มจะใช้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือคือบอกเลยว่า เป็นสีที่สวยมากนะคะแล้วทาแล้วออกมาแล้วแบบดีงามนะคะนั่นก็คือสี Kind and Sexy นะคะจาก แม็ก เห็นแบบหลายคนทาสีชมพูไปแล้วไงในในแบบในหลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเรามาทาแบบทำโทนแบบสีส้มดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้นะคะโอเค สวยอ่ะสวยนี่ไม่ใช่หน้านะลิปสติกแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับลุคที่จะไป วันวาเลนไทน์นั่นเองจะไปดงจะไปเดทจะไปอะไรอย่างงี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe กันนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะบ๊ายบาย